แล้วทำไมคุณขายไม่ค่อยดีเลยออกมาต้องหลายปีละ
แทบ
ได้เดือนละ300,000เอง
ครับแทบไม่เคยประชาสัมพันธ์เลยครับ3 ปีที่ผ่านมา
ทำไมอ่ะ
ตอนแรกเนี่ยผม ออกมาสูตรน้ำเงินตัวเดียวนะครับ แล้วก็มีช่องทางขายช่องทางเดียวลงทุนไปนะฮะมันไม่คุ้มกับที่ลงทุนก็เลยกลับมาตั้งหลักใหม่ทำวิจัยละจาก ตัวเดียวจะแตกหลักมามากขึ้นแตกช่องทางการจัดจำหน่ายเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้
มีขายที่ไหนครับ
ปัจจุบันนี้มีขายที่ Boots Watsons Tops Supermarket นะครับ The Mall Paragon Emporium
นี่คือตลอด 4-5 ปีมาไหมหรือว่าเพิ่งจะเริ่ม
ไม่ได้สนใจ
เพิ่งมา 2-3 ปีที่ผ่านมา
ผมไม่เคยเห็นเลยนะ
คืออย่างนี้ครับอาจารย์มันไม่เคยมีคนคิดว่ามันมีสินค้าแบบนี้ในโลกมันไม่มีคนเคยหามองหาเลยคนก็จะนึกว่าเป็นอย่างอื่น
อยู่ตรงไหนเหรอ
อยู่แผนกสินค้าผู้ชายครับพวกมีดโกนหนวดสเปรย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ตอนนี้เห็นแล้ว
วางอยู่เลยเหรอคะ
ก็เนี่ยครับที่ผ่านมาที่ยอดยังไม่ใหญ่มากเพราะว่าการรับรู้แทบจะไม่มีเลยอันนี้ต้องยอมรับแทบจะไม่มีเลยแต่ถ้าคนที่รับรู้แล้วเนี่ย แล้วลองใช้เนี่ยเกินครึ่งหนึ่งจะกลับมาใช้ต่อ
ถามคุณปังเนี่ยตอนนี้เริ่มใช้ไปแล้วโอกาสจะใช้ต่อไปหรือว่าใช้อะไรก็ได้
ถ้ามีโอกาสใช้ผมก็จะใช้
ดูท่าทางจะถูกใจคุณปังครับถึงขนาดบอกว่าถ้ามีโอกาสใช้แน่นอนครับ <laughs> ต้องขอบอกอีกครั้งครับว่าบอนเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นสำหรับผู้ชายที่ไม่ใช่แค่การทำความสะอาดเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเพราะยังมีคุณสมบัติพิเศษที่มีให้เลือกถึง3สูตรด้วยกันครับว่าแต่ว่าราคาต่อขวดขนาดนี้มันจะเท่าไหร่กันล่ะครับ
ยังไม่ทราบเลยครับราคา
ตกลงเท่าไหร่นะ
ขวดละ139 บาทครับ
139
อายุใช้งาน
ประมาณ
เก็บได้นานแค่ไหน
แพงอ่ะ
ก็เก็บได้3 ปีครับ
3 ปี
นะครับ
แล้วทั่วๆไปขวดหนึ่งนี้นะครับใช้ล้างได้กี่ครั้ง
จะใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเฉลี่ย
ประมาณ60 ครั้ง
คำถามมีอีกนิดนึงค่ะสบู่เมื่อกี้พูดถึง anti-bacteria ใช่ไหมมันก็มีสบู่ทั่วไปที่ผู้ชายหรือคนทั่วไปที่เราจะใช้ที่เป็น anti-bacteria เนี่ยค่ะต่างกันยังไง
จริงๆสบู่แบ่งเป็น2ประเภทสบู่ความงามนะฮะมันก็จะมีหลายยี่ห้อที่โฆษณาเกี่ยวกับความงามกับสบู่สุขภาพซึ่งเวลาโฆษณาก็จะมีเชื้อโรคแบคทีเรียเปรียบเทียบกันนะฮะผมว่าตัวนี้มันไม่ได้แก้ปัญหานะแต่มันเป็นการเสริมสร้างให้มันดียิ่งขึ้นมากกว่าเสริมสร้างความมั่นใจ
แสดงว่าไม่จำเป็น สินค้าที่ไม่จำเป็น
จะว่าอย่างไรก็ได้
เปลือง
ขาโหดจัดหนักแล้วครับเพราะขาโหดมองว่าเป็นสินค้าที่ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วแบบนี้คุณกฤตพลจะตอบอย่างไรล่ะครับเนี่ย
ใช้แล้วเปลือง
ก็เหมือนกับของผู้หญิงหรือว่าจะเป็นผิวหน้าก็เหมือนกันจำเป็นต้องทาผิวหน้าไหมแต่ไม่แต่ทาแล้วมันดีดูดีขึ้น
เห็นด้วยครับเพราะผลิตภัณฑ์บำรุงร่างกายบางอย่างก็ไม่จำเป็นแต่ถ้าใช้แล้วได้สุขภาพที่ดีก็ใช้ไปเถอะครับ
เอานักศึกษายกมือแล้วเอาเชิญจะมีคำถามอะไรฮะ
อย่างผมเนี่ยครับ
ควรแบบถูแรงขนาดไหนครับพี่ เบาๆหรือว่าแรงๆหรือว่า นวดหรือว่ายังไงครับ
ไปลองไป
ไปลองจริงๆเลยนะหนูพาไปลอง พาไปลองหน่อยดิพาไปลองเลย พาไปลองลองว่าแรงขนาดไหน
ไอ้ของแบบนี้มันต้องลองครับ แล้วน้องก็จะได้รู้ว่าจะต้องถูแรงมากน้อยขนาดไหน
นักศึกษาสาวบ้างนักศึกษาสาวบ้างเชิญนะ
ผลิตภัณฑ์นี้เคยมีผู้หญิงซื้อไปใช้บ้างหรือเปล่าคะ
ในกรณีผู้หญิงซื้อนะจ๊ะน้อง บางทีเขาจะซื้อไปทำความสะอาดให้แฟน
ถูกต้อง
อ๋อซื้อไปฝากผู้ชายเป็นไปได้
เอาจริง
เป็นไปได้เป็นไปได้
ยอดขายปัจจุบันผม 30% ไปกับผู้หญิงที่ซื้อให้สามีซื้อให้แฟนซื้อให้คู่นอนใช้
เพื่อความชัวร์ความสะอาดอะไรต่าง
ๆกำลังบอกว่าของเธอสกปรก
โอ้มันชัวร์ซะดีกว่า
มันเป็นการดูแลกันมากกว่าอาจารย์
อาจารย์ผู้หญิงเขาก็อยากให้คนรักเนี่ยมีสุขภาพที่ดีเหมือนกันนะครับ
โอ้นี่กลับมาแล้วกลับมาแล้วยืนหน่อยยืนหน่อยโอ้คุณไปนานมากเลยนะเนี่ยเอาแนะนำตัวสักนิดหนึ่งคุณอะไรครับ
ชื่อแจ็คครับ
แจ็คนะแจ็คไปนานมากเลยแจ็คถูเบาหรือถูแรง
ถูแรง
ไม่ถูแรงทำไมล่ะ ไม่ดูแลเพราะอะไรอ่ะ
หอมดีครับ
หลังจากนั้น happy หรือไม่หรือว่าทั่วไปเหมือนเดิม
ไม่รู้มันสะอาดหรือไม่สะอาดแต่ว่าความรู้สึกมันคือสดชื่นขึ้น ให้ความรู้สึกสดชื่นให้ความรู้สึกว่าสะอาดแต่
อ๋อไอ้ที่คุณใช้สูตรไหนนะสีอะไรนะ
สีฟ้าครับสีแดงด้วยครับ
โอ้โอ้มีหน้าไปนาน คุณใช้สูตรไหนก่อนสีฟ้าก่อน
สีฟ้าก่อน
ก็เย็นก่อนดิ
ใช่ครับ
เย็นแล้วพอสีแดงเป็นไง
บวม
ถามว่าต่อไปคุณจะใช้ต่อไหม
ต้องบอกว่าผมเป็นผู้ชายแบบรีบๆครับรีบๆก็เลยแบบไม่อยากจะเปลี่ยนอะไรเยอะในระหว่างการอาบน้ำก็ใช้ทีเดียวไปก็อาจจะแบบ
ใช้อะไรก็ใช้นั้นไปเลย
ใช่ครับผมว่าแบบผู้ชายไทยส่วนใหญ่เขาแบบไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องการอาบน้ำสักเท่าไหร่ครับ หมายถึงแบบรีบอาบไงพี่
พอจะเข้าใจประเด็นแล้วประมาณนั้นอย่างคุณแจ็คก็อาจจะแบบ
ว่าผู้ชายส่วนใหญ่ให้ความสำคัญในการอาบน้ำน้อยกว่าผู้หญิง หน้าหนาวเนี่ยไม่ค่อยอาบเลย
แต่กลุ่มสำอางก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เขาจะดูแล
ผมบอกว่าจริงๆแล้วของคุณคือกลุ่มเกย์
ไป
ผมว่ามันไม่หลักครับอาจารย์ คือผู้ชายทั่วไปอ่ะก็ยังใช้อยู่
คุณกลัวการถูก branding ว่าเป็นสินค้าของเกย์ไหม
ถามแบบจัดหนักอีกแล้วครับ ว่าแต่คุณกฤตพลกลัวสินค้าจะถูกมองว่าเป็นของกลุ่มเกย์หรือเปล่าล่ะครับ
มีจุดหนึ่งนะฮะเคยคิดว่าถ้ามันต้องใช่เราก็อาจจะไปอย่างนี้ ไม่กลัวครับไม่กลัวแต่ณวันนี้
ก็ประกาศไปเลยว่าสินค้าตัวนี้เกย์คือกลุ่มเป้าหมายหลัก
แต่ผู้ชายก็ใช้ได้ว่ากันไป
ผู้ชายใช้ได้เป็นกลุ่มเป้าหมายรอง
ผมว่ามันไปจำกัดตลาดมากกว่าอาจารย์เพราะว่าถ้าเราเป็นของผู้ชายเกย์เขาก็ใช้อยู่แล้ว
แต่ผมมองอย่างนี้นะครับถ้า target เป็นแบบนั้นนะครับปัญหาของ Product มี ถ้าบอกว่า Product เนี้ย สำหรับเกย์ ผมก็จะไม่กล้าซื้อ ทันทีเลย
คุณกลัวการถูก branding ว่าสินค้านี่เป็นของเกย์
ผู้ชายก็จะไม่
ใช่ไหมคุณกลัวว่าเฮ้ยสมมติว่าบางคนเป็นเกย์แอบใช่ป่ะ
ผู้ชายก็จะไม่ซื้อ ครับ
ฉันไม่ซื้อหรอกเดี๋ยวคนจะรู้ว่าฉันเป็นการแบบเป็นการันตีว่าคุณใช่
แต่ผมว่าการรู้กับการที่จะทำการประชาสัมพันธ์คนละเรื่องกันนะ
คนละเรื่อง
ถ้าเรารู้ไว้ก็รู้ไว้
เรารู้ไว้
เราก็รู้ไว้แต่เราจะทำการสื่อออกไปก็เป็นเรื่องของเรา
ใช่ครับเพราะไม่ว่ากลุ่มเป้าหมายจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง หรือว่ากลุ่มเกย์แต่ถ้าสินค้าสามารถตอบสนองความต้องการของพวกเขาได้ ก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วล่ะครับ มาดูปัจจัยสู่ความสำเร็จของบอนกันครับ เพราะถือเป็นเจ้าแรกของโลกที่ทำผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะ แถมรับรองมาตรฐานด้านความปลอดภัยจากอย.เลยทำให้มีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน มีโอกาสในการเติบโตที่สูง เพราะมีคู่แข่งน้อยครับ แล้วเป้าหมายในการเติบโตจะเป็นอย่างไร
เรามีรายได้อยู่ที่ 3 ล้านต่อปี
ครับ
เราวางแผนไว้ในการเติบโตยังไงฮะ
ระยะสั้นภายในปีหนึ่งเนี่ย ผมจะโดดไป 45 ล้าน
โอ้โห กระโดดพรวดจาก 3 ล้านเป็น 45 ล้านบาทต่อปี อะไรมันจะขนาดนั้นครับ แล้วคุณกฤตพลจะมีกลยุทธ์อะไร ในการพาบอนไปถึงจุดนั้นได้ล่ะครับ
ผมมีกลยุทธ์หลักอยู่ 4 กลยุทธ์นะครับ
ครับ
อย่างแรกเลยคือออกผลิตภัณฑ์ เพิ่มนะครับ เพิ่ม product line ผมจะมีในระยะสั้นเนี่ยผมจะมีอีก 2 ตัวออกมานะครับภายในปีนี้แหละครับ
ครับ
นะครับ เพราะว่าเราทำวิจัยมาแล้วเนี่ยเราไปถามผู้บริโภคผู้ชายฮะว่า คุณมีปัญหาอะไรบ้าง คุณ concern เรื่องอะไรบ้างครับ มีเรื่องความสะอาด เรื่องความแห้ง เรื่องกลิ่นใช่ไหมเราก็เริ่มจากตรงนั้นเนี่ยแตกออกมาว่ามันจะมีทางไหนที่ไปได้บ้าง หนึ่งในนั้นคือความแห้งนะครับ ก็คือตัวแป้งนั่นเอง แป้งเฉพาะที่สำหรับผู้ชาย
โอ้โห แป้งเฉพาะที่มันมีจริง ๆ เลยครับ เล่นเอาขาโหดถึงกับตะลึงไปเลยครับ
ดูเลยดูเลยขอดูโอ้โหอยากเห็นจริงๆยังไงฮะสองข้างนี้ยังไงฮะ
ก็สีฟ้าเนี่ย
สีฟ้า
ชิลก็จะเป็นสูตรเย็นสบาย รู้สึกชิลๆอะไรประมาณนี้
พอฟ้านี่จะเย็นอีกแล้วใช่ไหมฮะนี่กลุ่มเย็น
ใช่ครับ มันจะอ่อนโยนเท่าแป้งเด็ก
อันนี้แหละฮะอันนี้แหละฮะ
อันนี้เนี่ยจะเน้น soothing ทาแล้วรู้สึกสบาย
สบาย อันนี้สบาย
ได้อะไรประมาณนี้
สบายแล้วมันกลิ่นจะออกไปเป็นยังไงไหมฮะ
กลิ่นมันก็จะออก เขาเรียกว่าเซ็กซี่นิดนึงเหมือนกัน
อ๋อออกเซ็กซี่เซ็กซี่
อย่างนึงคือหอมนะครับ
หอมได้ความหอม
ละเอียดดี แต่พอทาเยอะๆ เมื่อกี้พอดมตอนที่ยังเทลงไปแรงไปหน่อย แต่พอปัดปัดออกแล้วก็
อ๋อ
โอเค
แล้วก็ที่จะออกมาแต่นี่ยังเป็นการทำงานอยู่นะครับ ก็คือจะเป็นตัวทำความสะอาดนอกสถานที่นะครับ จะเป็นผ้าเปียกเช็ดเฉพาะที่
มีผ้าเปียกจะต่างหากด้วย
โอ้โห ยังไม่พอครับ ยังมีผ้าเปียกทำความสะอาดนอกสถานที่อีก อะไรกันครับเนี่ย กะจะให้สะอาดได้ทุกที่เลยหรือไงครับ
อาจจะออกไปต่างจังหวัดหรืออยู่บนรถ อยากต้องการทำความสะอาดอะไรแบบเนี้ย
ผู้ชายของคุณนี่ต้องรักความสะอาดมากนะเนี่ย
โอ้เดี๋ยวนี้อาจจะจากนี้เป็นต้นไปผู้ชายจะต้องดูแลตัวเองมากขึ้น
ก็ผมว่ามันเหมือนโฟมล้างหน้าฮะ10-20 ปีที่แล้วผู้ชายเขาก็ไม่เห็นต้องใช้โฟมล้างหน้า for men ของตัวเองเลย แต่ตอนนี้เนี่ยมันก็จะต้องมีมากขึ้นมันใช้เวลา ผมว่ามันอยู่ในธุรกิจที่กำลัง uptrend ผู้ชายนับวันก็จะสำอางมากขึ้น
เห็นด้วยครับ เพราะด้วยความที่ผู้ชายสมัยนี้หันมาแต่งตัวกันมากขึ้นทำให้ในต่างประเทศ ดีไซเนอร์ชื่อดังชาวฝรั่งเศส อย่างฌองพอลโกดิเยได้สร้างผลิตภัณฑ์เสริมหล่อให้ชายหนุ่มอย่างเต็มพิกัด ตั้งแต่การดูแลผิวไปจนถึงการแต่งเติมเสริมความหล่อ เพื่อให้หนุ่มๆดูดีที่สุด พร้อมผลลัพธ์ที่ดูเป็นธรรมชาติ ด้วยสูตรผสมพิเศษ เนื้อผลิตภัณฑ์เบาบาง ออกแบบเพื่อผิวผู้ชายโดยเฉพาะ โดยผลิตภัณฑ์ถนอมผิวมีส่วนผสมที่สกัดจากพฤกษานานาพันธุ์ทำให้คุณมั่นใจได้ถึงการปกป้องเพื่อสุขภาพผิวที่ดี พร้อมมอบกลิ่นหอมสดชื่นอีกด้วยครับ
อันนี้เอา test มามีอยู่เฉพาะ
พี่พอกันพี่จะยุ่ยไปหมดแล้วนะเนี่ย
test
ดูหน้าตาคนใช้ดูไม่ได้เลยแต่ตรงนั้นดูดีมาก
ถูกต้อง
สะอาดมีแป้งมีอะไรหน้าตาได้สะดวกมากครับ
โอ้อาจารย์ผมว่าก็ยังดีกว่าหน้าตาดีแต่สกปรกนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาชมกันต่อครับ
ช่วงตามติดธุรกิจ SME ตามติดธุรกิจ SME วันนี้ พบกับบางกอกด็อกเตอร์ฟิชสปา 99 ธุรกิจสปาปลาที่สามารถตีแตกได้สำเร็จครับ
สวัสดีครับ ผมชัยพรโลจายะ เจ้าของบางกอกด็อกเตอร์ฟิชสปาจำได้ไหมครับ ธุรกิจฟิชสปา เกือบปีแล้วนะครับ ที่ผมออกรายการ SME ตีแตกนะครับ กลยุทธ์ที่ผมนำไปใช้เนี่ยคือการขยายสาขาไปต่างจังหวัดนะครับ แต่ละจังหวัดในประเทศไทยที่ไม่เคยมีสปาปลามาก่อนเนี่ยเปิดโอกาสให้คนไทยเนี่ยที่อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยได้มีโอกาสใช้ฟิชสปามากขึ้นนะครับ แล้วก็ขยายสาขาไปในต่างประเทศนะครับ ซึ่งเพิ่มยอดการส่งออกให้เรานะครับ เพิ่มมากขึ้น ซึ่งกลยุทธ์เนี่ยครับปัจจุบันนี้เราก็ดำเนินการทำอยู่ แล้วก็ต่อเนื่องมากขึ้นเรื่อยๆครับ ก่อนหน้าที่ผมจะออกรายการเนี่ยผมมีสาขาประมาณ 60 กว่าสาขานะครับ ปัจจุบันเนี้ยผมมีสาขาเพิ่มถึง 140 สาขานะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะใช้บริการฟิชสปานะครับ สามารถเข้าไปใช้บริการได้ที่ร้านฟิชสปาทั่วประเทศ ซึ่งเป็นลูกค้าแฟรนไชส์ของเราบางกอกด็อกเตอร์ฟิชสปา 99 ครับ
ถือได้ว่าประสบความสำเร็จทั้งในประเทศและต่างประเทศเลยทีเดียวครับ กับบางกอกด็อกเตอร์ฟิชสปา 99